Hello สวัสดีครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BananaBoy อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันนะครับกับวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะครับ วัดนี้เป็นวัดที่ ผมสร้างขึ้นมาประมาณสัก 2-3 เดือนแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาทัวร์เนาะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยได้อะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็วัดนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยไป
Intro by BananaBoy.
โอเคฮะ ก็เดี๋ยวผมจะพาดูไปเป็นส่วนๆไปแล้วกันเนาะ ก็สำหรับวัดนี้นะครับ ก็เป็นวัดที่ใหญ่มากๆนะครับ สร้างด้วยสเกลที่ใหญ่มากๆเลยเนาะ เพราะว่าตอนเริ่มแรกเนี่ยผมสร้างด้วย JD นะครับ สร้าง JD อันนี้เป็นอันแรกนะครับ ซึ่งตอนแรกไอ้เราก็คิดว่ามันอันเล็ก อันไม่ได้ใหญ่มาก ไปๆมาๆโห อันเริ่มเทิ่มนะครับ พอมันย้ายสเกลไปเทียบสเกลไปเรื่อยๆนะครับ มันกลายเป็นวัดที่ใหญ่แบบนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวจะพาดูแบบละเอียดเรื่อยๆนะครับ บินไปเรื่อยๆเนาะก็ลองรับชมดูกันได้นะครับ ก็อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับสำหรับวัดนี้ยังมีหลายส่วนที่ต้องแก้ไขนะครับ ตรงไหนที่มันแปลกๆอยู่เดี๋ยวได้เห็นผมไปแก้แน่นอนนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับไม่สวยเนาะก็เดี๋ยวต้องแก้ตัวหลังคานี้ก็ต้องแก้นะครับ ให้มันถูกต้องเนาะก็สำหรับ JD ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับคนที่ดูใน YouTube นะครับ คือจะไม่เคยเห็นวัดนี้เลยเนาะ ผมไม่ได้มาลงคลิปวัดนี้ให้ดูเลยนะครับใน YouTube อาจจะมีเห็นตอน intro นะครับที่เป็น JD เนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อุโบสถพระนอนใช่ไหมวิหารพระนอนนะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จเนาะยังอยู่ในส่วนด้านนอกอยู่นะครับ ยังไม่ได้เอาเข้าไปแบบ ยังไม่ได้แบบทำรั้วเข้ามานะครับ แล้วก็ พาไปดูอะไรดีอะตัวด้านในตรงนี้ไหม ด้านในตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนวิหารล้อมรอบนะครับ ทั้ง4ทิศเลยเนาะเป็นทางเข้าทางออกนะครับ จะมีประตูอยู่เนาะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีวิหารตรงนี้นะครับ เรียกว่าวิหารหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นฉากอะไรสักอย่างหนึ่งวิหารฉากวิหารคดอะไรเงี้ยไหมอยู่ตรงมุมนะครับ แล้วก็มีประตูด้วยนะตรงนี้จะมีประตูนะครับ แต่ว่าผมยังทำไม่เสร็จเนาะประตูทางเข้าก็เป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จเหมือนกันประตูทางเข้าเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนใหม่นะครับ เนื่องจากสีมันไม่ค่อยสวยเนาะก็ JD ด้วยนะครับ JD ก็มีการเปลี่ยนใหม่นะในอนาคตนะครับ เดี๋ยวจะได้มีการเปลี่ยนเยอะเลยเนาะแล้วก็สเกลตรงนั้นด้วยนะครับ เห็นปะตรงนั้นนะพื้นที่เหลือน้อยมากเลยแต่ผมต้องแก้อีกนะครับ ก็ตอนนี้ยังตันอยู่นะครับ ยังไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงดีเนาะ เพราะยังคิดไม่ออกเหมือนกันนะครับ แต่ก็เดี๋ยวเน้นทำไปเรื่อยๆนะครับ มันก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆเนาะสำหรับวันนี้ก็คือมันจะเหมือนกัน4ทิศเลยครับเนาะถ้าดูทิศหนึ่งมันก็จะเหมือนทิศนั้น2ทิศนี้ก็จะเหมือนฝั่งนู้นอะไรเงี้ยครับด้านในก็จะเป็นประมาณนี้เนาะด้านในผมก็ตกแต่งมาประมาณนึงแล้วนะครับทำหน้าต่างมาแล้วหน้าต่างอาจจะดูเล็กไปนิดนึงด้านในยังทำไม่เสร็จเลยนะครับ ก็ความคืบหน้าก็ประมาณ 50% ได้แล้วนะครับ ถึงไหมวะ 50% น่าจะถึงแหละมั้งเนาะแล้วก็อันนี้รู้สึกใหญ่ไปด้วยนะครับ สีสว่างไปนิด เอ๊ะ สีไม่ค่อยสวยอะเราต้องแก้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ อันนี้ร่างคร่าวๆไว้เนาะ เป็นประตูนะครับ เป็นประตู เป็นหน้าต่างอะไรเงี้ย โห สเกลคือแบบใหญ่มากนะครับ แล้วก็ความยากของอันนี้ที่ผมทำนะครับ คือตรงนี้จะเป็นหน้าต่างคู่นะครับ ไม่ใช่หน้าต่างคี่นะครับ ก็เลยออกมาหน้าตาแปลกๆนิดนึงเนาะ ก็ได้ประมาณนี้แหละ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวัดเนี้ยแล้วก็มีตรงนี้ด้วย เขาเรียกอะไรอะ วิหาร ไม่ใช่วิหารสิศาลาไหม เรียกว่าศาลาได้ไหม อยู่ด้านนอกนะครับ เรียงไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มีถนนมาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับภาพรวมนะครับ ก็พามาดูเฉยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่ได้มาพูดรายละเอียดอะไรมากนะครับ มาอัปเดตให้ดูว่า เฮ้ย มันได้ถึงนี่แล้วนะ อะไรเงี้ย เพราะว่าแบบก็เก็บไว้เป็นคลิปดีกว่าเนาะ เผื่อว่าวันหนึ่ง live stream มันจะหายไปนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นคลิปเนี่ยมันจะอยู่ตลอดไป โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูมุมที่ผมชอบนะครับ เป็นมุมที่ผมชอบมากที่สุดแล้วสำหรับวัดนี้นะ นี่ก็คือมุมนี้นั่นเองนะครับ ยืนจากตรงนี้นะครับ มองหน้าออกไปนะครับ เนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบมุมนี้มากเลยนะ มันดูสวยดีนะครับ ก็ถ้าใครนะครับผมอยากติดตามวัดนี้นะครับ ก็สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจ BananaBoy นะครับ สร้างเรื่อยๆนะครับสำหรับวัดนี้เนาะ มุมนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ นี่มุมนี้ เดี๋ยวผมหามุมก่อน มันควรจะได้เห็นด้านหน้าของอันนั้นนะ มันถึงจะแบบดูดีหน่อย เห็นไหมมุมนี้ก็สวยนะครับ คือถ้าตรงนี้มันเสร็จหมดอะเนาะ มันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเหลือแบบด้านตรงเนี้ย โอ้โห เยอะแบบเยอะ เยอะอยู่เหมือนกันนะ ผมคิดว่าเกินครึ่งนะครับ โคตรโคตรเยอะเลยล่ะ โอ้โห แบบไม่ไหวนะครับ ก็สำหรับใครที่เป็นสายสร้างวัดอยู่นะครับ ก็ ลองแนะนำผมมาได้นะครับ ว่าจะปรับแก้ตรงไหนแก้อะไรดีนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ว่านั้นเรียกว่าอะไรนี่เรียกว่าอะไรนะ สร้างอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ตรงโน้นนะครับ อันโน้นก็ยากอยู่เหมือนกัน คือผมไม่รู้จะทำยังไงนะครับ คือสเกลมันใหญ่มากเลย ดูไกลๆตอนที่อยู่ตรงนั้นพอดูได้เนาะ แต่มาดูใกล้ๆนะฮะ ใกล้ๆนี่คืออะไรก็ไม่รู้ แทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับดูดิ <laughs> มันเป็นแบบจุดแดงๆม่วงๆขาวๆอะไรเงี้ย แต่เราก็เก็บนะ เก็บตามจุดที่แบบ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ ก็เก็บมานะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับวัดวันนี้ วัดวันนี้นั่นแหละนะครับ ก็โอเค บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณที่รับชม ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาพาทัวร์เซิร์ฟเวอร์โอเวอร์ไม EP ที่ 3 นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ เป็นคลิปสั้นๆ พามาดูวัดนะครับ เข้าวัดเข้าวาบ้างนะครับผม บ๊ายบาย see you again next time ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ บ๊ายบาย